ครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้พามาชมไก่ สีเยียนะครับตัวนี้ ตอนนี้เริ่มเต็มแล้วนะครับ ตัวที่ถ่ายไปเมื่อครั้งก่อนนะตัวนี้ ถ่ายขนอะไรเริ่มเต็มแล้วนะครับ รอปีกกับหางนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ไก่ประมาณ8 เดือนแล้วนะครับ ตอเริ่มออกแล้วนะครับ ไก่8 เดือนนะครับตัวนี้ น้ำหนัก2526สบายนะครับตัวนี้ ก็ถ้าเลี้ยงไปอีกหน่อยก็น่าจะ27ได้นะครับตัวนี้ยังไม่เคยชั่งนะครับ แต่ตอนนี้ถ่ายขนสร้อยหลังเต็มแล้วนะครับ เหลือหางนิดนึงนะครับ แล้วก็ปีกอีกประมาณเส้น2เส้นนะครับ วันนี้ถ่ายอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมสักเฉลิมฟาร์มนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ลูกของเขาลือลั่นนะครับแม่เป็นเยียซิ่งนะครับตัวนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ